ขามเทศกำลังออกดอกจ้า ดอกดกดก หมู่เพิ่นคือได้ขายแล้วยังวะ คือเป็นหน่วยคือจังแดงแล้ว ของเฮาคือยังเฮาก็เป็นดอก หมู่เพิ่นเป็นหน่วยแล้วเด้เนี่ย อันนี้ก็สิเป็นหน่วยหล่าแท้ เบิ่งนะเฮาก็ออกดอก โอ้ยตาย ไปเฮ็ดหยังอยู่น้อ หมู่เขาเป็นหน่วยเห็นเขาเอามาขายกันตึมตึมแล้ว ของเฮาเขาก็ออกดอกเขาก็ออกดอก เบิ่งเนี่ย โอ้ย อันนั้นกล้วยกำลังตกเครือ มากินหน่วยม้วนค่ะ อืมก็หลายแท้ เมื่อนั้นบ่หลายปานนี้ มันนี่หลาย ออกเปรี้ยวๆหวานๆ เปรี้ยวหวาน อืม อย่างหลายเลย หล่นเด้เนาะ ย่างอ้อมกอเพิ่นอยู่นี่ล่ะ แสดงว่าสุกหลายหล่นหลายแล้วเด้ เมื่อนั้นหลายก็นี่ไหม เนี่ยกินอีกละ ไปส้ม เปรี้ยว น้ำลายแตก ทั้งเปรี้ยวทั้งหวาน มะม่วงหาวมะนาวโหนแห้งคักเนี่ย รสชาติเพิ่นน่ะ กล้วยกล้วย อันนี้มะรุมมะรุม
เก็บถุงเท้าเจ้าของกลับบ้าน
ใครเนาะลูกใครเนาะถีบมาพี่โอ้ยยังมาพี่ พากันกินยังอะนะ
กินน้ำลูกมันเป็นยังอ่ะ
ฮะ คือบ่ถีบคือบ่ถีบจักรยานคือบ่ปั่นจักรยาน จักรยานอยู่ไส
ดูบ้าน
คือบ่เอามา ฮะคือบ่เอามามื้อนี่ล่ะ
เก็บมีอยู่จักรยาน
เดี๋ยวคือบ่เอามา คือพากันย่าง
ตกก็ตรงนี้นะ
ไปหยังเนี่ยพากันไปหยัง หืม ไปหยัง อย่าไปเด้ออย่าไปเด้อ อย่าไป
เป็นหยัง
สิพากันไปหยัง หืม พากันไปหยัง เบิ่งอีโฮมพุ่นน่ะมะรุมมะรุม ดอกมะรุมโอ้เป็นหน้าแจงส้มอืม พุ่นนะคะ เป็นช่อเป็นช่ออยู่อืมเป็นแต่แกงส้มแท้พุ่นน่ะ พุ่นนะคะ อยากอยากแกงส้มดอกมะรุมบ่พี่น้อง อืม อยากบ่ที่เก็บฝาก ที่เก็บดอกดอกอีโฮมฝากแกงส้มบ่ อืมดอกดก ดอกดกขาวโอกโลกดูขาวจั๊วะเลยพุ่นนะคะ แกงส้มอร่อยนะ แกงส้มดอกมะรุมอ่ะ อร่อยมากๆนะคะ นี่ค่ะ อย่าอย่าเด็ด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 เอาไว้ให้เป็นหน่วยลูกเอาไว้เป็นหน่วย
เอาไหมเอาไป
บ่เอาบ่เอาบ่เอาเดี๋ยวมื้อหลัง มื้อหลังยายค่อยจะแจ้ง ไม่รู้ค่ะ
ดวัดเอาถุง
ตาสะอ่อน
เอาถุงมาให้น้องเพชรแล้ว
ขาวอกโลกด้วย หน่วยเพิ่นก็มี กันนะคะ
เดี๋ยวเก็บอันนี้ก่อน
งาลากขี้ดินอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ยอย่าเอา บ่เอาลูกบ่เอาบ่เอาบ่เอา บ่เจ็บเดี๋ยว
ไปเล่นดีกว่า
บ่เจ็บ
เอาไปลูกนึง ไปเล่น
อืมบ่เอาบ่เจ็บบ่เจ็บบ่เจ็บลูกบ่เจ็บ ปาดพี่น้อง ดอกอีหุ่มจังไดมันดกคักดกแน่แท้ พี่น้องระเบิงดูระเบิงดูระเบิงดู ระเบิงระเบิงดอกอีหุ่มดู พุ่น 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 ดอกมะรุมดอกมะรุม พุ่นนะคะ ไปเป็นตาสะอ่อนเนาะ เป็นตาสะอ่อนแจงแจงแจงส้ม แจงส้มใส่ปลาทู พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ พุ่นนะ พุ่นนะคะสูงสูงพุ่นแห้งคัก บ่เอาหมองใดมันสูงอ่ะบ่จีน ตามนี้ ค่ะขอจบคลิปไปซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมเด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกคน ขอให้สุขภาพแข็งแรง มั่งมีสีสุขมีอายุวันนะสุขภละปฏิภาณธนสารสมบัติทุกประการนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ